พระสูตรปริทรรศน์ตอนที่สอง มหาสติปัฏฐานสูตร แผนที่โดยตรงสู่การดับทุกข์ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เราทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่อง มหาสติปัฏฐานสูตร แผนที่โดยตรงสู่การดับทุกข์ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง เพื่อเปิดคลังแห่งพระธรรมดั้งเดิม และศึกษาแผนที่การปฏิบัติ ที่ถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาท ในบรรดาพระสูตรทั้งหมดที่ปรากฏในอาคมนิกาย หากจะกล่าวว่ามีพระสูตรใดที่เป็นดั่งหัวใจและคู่มือการปฏิบัติที่สำคัญที่สุด พระสูตรนั้นก็คือ มหาสติปัฏฐานสูตร ความสำคัญของพระสูตรนี้ปรากฏชัดเจน ตั้งแต่คำประกาศขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนต้นพระสูตร ที่ได้ทรงยืนยันไว้อย่างหนักแน่นว่า เอกายโนอยังมัคโค ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หนทางนี้เป็นหนทางสายเอก คือเป็นหนทางเพียงสายเดียว ที่จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ ความดับสิ้นแห่งทุกข์ และการประจักษ์แจ้งซึ่งพระนิพพาน พระสูตรนี้จึงมิใช่เป็นเพียงปรัชญา หากแต่คือแผนที่การเดินทางที่ชัดเจน ที่จะนำผู้ปฏิบัติก้าวเดินไปทีละก้าว จนถึงจุดหมายปลายทาง แล้วแผนที่ฉบับนี้ได้ชี้แนะให้เราเดินทางอย่างไร หัวใจของการเดินทางนั้น คือการเจริญสติ คือความระลึกรู้ โดยให้เรานำสตินั้นไปตั้งมั่นอยู่บนฐานที่ตั้งสี่ประการ หรือที่เรียกว่า สติปัฏฐานสี่ ประการแรกคือ กายานุปัสสนา คือการมีสติอยู่กับกาย พระสูตรได้สอนวิธีการอย่างละเอียด ตั้งแต่การมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก อานาปานสติ การมีสติในอิริยาบถทั้งสี่ คือ ยืน เดิน นั่ง นอน ไปจนถึงการพิจารณาส่วนประกอบของร่างกาย ให้เห็นเป็นของไม่งาม อสุภะ และการพิจารณาซากศพในป่าช้า เป้าหมายคือ เพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายนี้เป็นของเรา ประการที่สองคือ เวทนานุปัสสนา คือการมีสติอยู่กับเวทนาหรือความรู้สึก ให้เราเฝ้าดูความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกเฉยๆ โดยให้เห็นมันเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป มิใช่เราผู้กำลังเป็นสุข หรือเราผู้กำลังเป็นทุกข์ ประการที่สามคือ จิตตานุปัสสนา คือการมีสติอยู่กับจิต ให้เรารู้เท่าทันสภาวะของจิตในขณะนั้นๆ จิตมีราคะก็รู้ว่ามีราคะ จิตปราศจากราคะก็รู้ว่าปราศจากราคะ จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าฟุ้งซ่าน จิตเป็นสมาธิก็รู้ว่าเป็นสมาธิ เป็นการเฝ้าดูจิต ดุจดั่งเรากำลังเฝ้าดูตัวละครตัวหนึ่งบนเวที โดยไม่เข้าไปสวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นเสียเอง และประการสุดท้ายคือ ธรรมานุปัสสนา คือการมีสติอยู่กับธรรมหรือสภาวธรรม เป็นการใช้ปัญญาพิจารณาสภาวะที่เกิดขึ้น โดยยกขึ้นสู่หมวดธรรมต่างๆ เช่น การพิจารณานิวรณ์ห้า การพิจารณาขันธ์ห้า และการพิจารณาอริยสัจสี่ เพื่อให้เห็นแจ้งในกฎแห่งไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา การเดินทางบนหนทางสายเอกนี้ จึงเป็นการกลับมาสู่ความเรียบง่าย คือกลับมาอยู่กับกาย อยู่กับใจในปัจจุบันขณะ แล้วใช้สติเป็นดั่งแสงไฟ ส่องดูทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นตามความเป็นจริง โดยปราศจากการปรุงแต่ง เมื่อผู้ปฏิบัติได้เจริญสติปัฏฐานสี่อย่างต่อเนื่อง ปัญญาก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นเองว่า ไม่มีตัวตนใดๆที่แท้จริง มีแต่เพียงกระแสแห่งรูปธรรม และนามธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเท่านั้น นี่คือหนทางโดยตรงที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ไว้เพื่อการดับสิ้นแห่งทุกข์ บัดนี้เราได้เห็นแผนที่การปฏิบัติที่เป็นหัวใจของฝ่ายเถรวาทแล้ว ในวาระต่อไป เราจะมาเปิดคลังแห่งพระธรรมของฝ่ายมหายาน เพื่อสำรวจพระสูตรที่เป็นดั่งเพชรแห่งปัญญา นั่นคือวัชรปรัชญาปรมิตาสูตร พระสูตรที่สอนให้เราตัดทำลายความยึดมั่นทั้งปวงด้วยดาบแห่งสูญญตา ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร